อ้าวเอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ราบลุ่มนั่นเองนะคะ เนื่องจากว่ามีแม่น้ำทั้งสามสายเนี่ยล้อมรอบเกาะเมืองอยู่ค่ะ ก็จะมีแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำป่าสักแล้วก็เป็นแม่น้ำลพบุรีนะคะ ซึ่งทั้งสามสายนะคะ ก็จะมาบรรจบกันอยู่ตรงนี้นะคะ ที่เรียกว่าป้อมเพชรนะคะ หรือว่าน้ำวนบางกระจะนั่นเองนะคะ ซึ่งน้ำที่มาบรรจบกันตรงนี้ค่ะ ก็จะไหลไปเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาผ่านทางกรุงเทพนั่นเองค่ะ
ลักษณะพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยมีลักษณะพื้นที่ยังไงบ้างครับ
อ่าสำหรับจังหวัดอยุธยานะคะ พื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำค่ะ เนื่องจากว่ามีแม่น้ำทั้งสามสายนะคะล้อมรอบเกาะเมืองอยู่นั่นเองค่ะ ก็จะเหมาะแก่การทำนาเพาะปลูกข้าวนะคะ อย่างคำขวัญของจังหวัดอยุธยาที่ว่า ราชธานีเก่า อู่ข้าวอู่น้ำเลิศล้ำการกวี คนดีศรีอยุธยา เลอคุณค่ามรดกโลกค่ะ
อืม สุดยอดมากเลยครับ
ครับและอย่างอยุธยาเนี่ยที่ติดกับแม่น้ำเนี่ยส่วนใหญ่ชาวอยุธยาพบประสบเจอปัญหาอะไรบ้างครับ
ส่วนใหญ่ที่จะพบประสบเจอปัญหาก็จะเป็นในเรื่องของน้ำท่วมค่ะ เนื่องจากว่าพื้นที่เนี่ยมีแม่น้ำล้อมรอบนะคะ ก็จะช่วงที่มีน้ำมากเนี่ยก็จะเกิดน้ำท่วมนะคะทำให้บางพื้นที่เนี่ยเกิดน้ำท่วมขังอยู่บ่อยครั้งนะคะ แล้วก็โบราณสถานต่างๆเนี่ยก็อาจจะเกิดการผุกร่อนได้ง่าย หรือว่าบางพื้นที่เนี่ยก็จะมีวัดที่แบบว่าดินทรุดลงไปบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยววัดมหาธาตุกันก่อนเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ
ว้าว ที่นี่คือวัดมหาธาตุที่ไกด์บอกจะพามาใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ วัดนี้นะคะก็คือวัดมหาธาตุนั่นเองนะคะ ใครที่มาเที่ยวอยุธยาเนี่ยก็ต้องมาที่วัดมหาธาตุกันทั้งนั้นเลยค่ะ
ตอนหนูเห็นที่เขารีวิวกันใน เฟซบุ๊ก เยอะมากเลย ตรงไหนคือจุดเด่นๆของวัดมหาธาตุเหรอคะไกด์
อาสำหรับจุดเด่นของวัดมหาธาตุของเรานะคะ ก็คือเศียรพระพุทธรูปนะคะที่อยู่ตรงรากต้นไม้ตรงนี้นั่นเองนะคะ ก็คือคนเนี่ยจะมานิยมถ่ายรูปกันตรงนี้นะคะ แล้วก็อัปรูปลง เฟซบุ๊ก ไอ จี กันค่ะ
ค่ะหนูอยากเข้าไปไหว้ได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ อาอันนี้นะคะก็เป็นพระปรางของวัดมหาธาตุนั่นเองค่ะ
ทำไมพระปรางถึงได้ผุพังจังคะ
อ๋อที่มันผุพังนะคะก็เพราะว่ามันมีอายุที่ยาวนานมากนะคะก็เลยเอ่อเกิดการผุพังผุกร่อนนั่นเองนะคะก็เลยทำให้พระปรางเนี่ยถล่มลงมาค่ะซึ่งวัดต่างๆในอยุธยาหลายวัดนะคะก็มีการผุพังแล้วก็เสียหายไปหลายวัดเลยค่ะแต่ก็จะมีวัดหนึ่งนะคะวัดใหญ่ชัยมงคลค่ะก็คืออาจจะยังไม่ได้ผุพังนะคะแต่ว่าก็เอ่อมีการเอนเอียงอยู่บ้างแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยววัดใหญ่กันด้วยค่ะ
ค่ะ อยากไปค่ะ กำแพงนี่ใช่รอยทรุดที่ไกด์บอกไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ ตรงนี้เขาก็จะมีการบูรณะนะคะ เนื่องจากว่ามันเกิดอาการทรุดโทรมอย่างหนักค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับคุณคุณไกด์ปิ่น
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่วัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ ซึ่งวัดใหญ่ชัยมงคลนี้นะคะ ก็มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วนะคะ ก็จากที่ได้พูดไปนะคะ ว่าลักษณะภูมิประเทศของจังหวัดอยุธยาเนี่ยทำให้บางสถานที่เนี่ยมันมีการเอียงไปบ้างนะคะ ก็ตัวอย่างเช่นวัดใหญ่เลยนะคะ ก็จะมีเจดีย์ที่ เอียงไปจาก เดิมนะคะ ซึ่งถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีความเอียงอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆเลยดีกว่า
ไป
ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของฐานเจดีย์นะคะ ที่มันมีลักษณะเอียงนะคะ จะสังเกตเห็นได้ชัดกว่าเวลาเรามองเจดีย์นะคะ ก็คือ เขาก็จะมีการบูรณะไปหลายครั้งแล้วนะคะ เนื่องจากว่ามันมีการเอียงแล้วก็มันอาจจะล้มลงมาได้นะคะ ก็จะมีการบูรณะอยู่บ่อยๆ ก็จะมีพวก
ปัญหาดินทรุดที่วัดใหญ่ชัยมงคล แผ่นดินทรุดคือธรณีพิบัติภัยประเภทหนึ่งที่เกิดจากพื้นผิวดินพังทลายเป็นหลุม เกิดจากน้ำในโพรงใต้ดินเหือดแห้ง หรือลดลงจากกระบวนการธรรมชาติและการสูบน้ำบาดาลของมนุษย์ ยังอาจเกิดจากการกดทับของน้ำหนักจากชั้นผิวดิน เช่น การมีอาคารก่อสร้าง เมื่อบวกกับแรงดันน้ำใต้ดินที่ลดลงแล้ว รวมไปถึงดินตะกอนที่อยู่ลึกลงไปจากผิวดิน เป็นดินตะกอนที่ไม่แข็งตัว ได้แก่ ดินเหนียว ดินทราย เป็นต้น ทำให้เมื่อเวลาผ่านไปอาจเกิดปัญหาทรุดตัวของดินได้ ปัญหาดินทรุดที่เจดีย์วัดใหญ่ชัยมงคล ซึ่งเกิดขึ้นบริเวณภาคกลางที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เนื่องจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นจังหวัดที่อยู่บริเวณราบลุ่มแม่น้ำ เป็นจังหวัดที่มีน้ำท่วมในทุกๆปี เนื่องจากปัจจุบันประเทศไทยได้ประสบปัญหาภัยพิบัติอย่างต่อเนื่อง ทำให้สถานที่ต่างๆได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากโดยจากการสำรวจของคณะวิจัยชุดโครงการลดภัยพิบัติแผ่นดินไหวในประเทศไทย พบว่าโบราณสถานเก่าแก่อายุหลายร้อยปีในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีการเคลื่อนตัวขององค์เจดีย์เล็กน้อย จนอาจนำมาสู่ความเสียหายได้ หากไม่ได้รับการดูแลและการแก้ไข จากการสำรวจการเอียงขององค์พระเจดีย์ที่วัดใหญ่ชัยมงคล องค์พระเจดีย์มีความเอียงถึง สามเมตรสี่สิบเก้าเซนติเมตร ศาสตราจารย์ดอกเตอร์อมรพิมานมาศกล่าวถึงโดยเอียงมานานกว่า ยี่สิบ ปี สาเหตุนั้นเกิดจากการทรุดตัวของชั้นดินหรือฐานอิฐที่เสื่อมสภาพลง เกิดเป็นโพรง มีรอยแตกร้าว เพราะปัญหาอุทกภัยก็เป็นส่วนที่ทำให้ดินนั้นมีกำลังอ่อนลง และเร่งการทรุดตัวลงได้ โครงสร้างองค์พระเจดีย์แห่งนี้มีการก่อสร้างที่เน้นอิฐเป็นหลักในลักษณะสมมาตร ฐานใหญ่คล้ายพีระมิด ซึ่งเป็นโครงสร้างที่แข็งแรงที่สุดในสมัยนั้น แต่อิฐนั้นก็มีกำลังเพียงหนึ่งในสิบของคอนกรีต ทำให้การผสานกันไม่ดี เมื่อเวลาผ่านไป อิฐจึงเสื่อมสภาพลง และยุบหรือทรุดตัวลงง่าย เป็นชั้นดินอ่อน รับน้ำหนักได้ไม่ดี หากจากการกระจายไม่สมดุล จะส่งผลให้เทไปจุดใดจุดหนึ่ง องค์พระเจดีย์มีฐานใหญ่ ดังนั้นอาจสะสมการเอียงตัวลงเรื่อยๆ และถล่มลงในที่สุด
สภาพปัญหาที่พบเจอในบริเวณเจดีย์วัดใหญ่ชัยมงคล และบริเวณโดยรอบ เราจะสังเกตเห็นได้ด้วยในระยะสายตา เห็นถึงความเอียงไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง จนสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน โดยสภาพปัญหาอาจเกิดมาจากการขาดการเก็บข้อมูลเชิงวิศวกรรม และสถาปัตยกรรม ไว้เพื่อการบำรุงรักษา ข้อมูลการก่อสร้างในอดีตที่ไม่สามารถสืบค้นหาได้ ส่วนข้อมูลในปัจจุบันก็ยังขาดเทคนิคเชิงวิชาการที่เหมาะสมเพื่อใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูล จึงควรมีการศึกษาเชิงวิชาการ เพื่อตอบคำถาม เทคนิคความรู้ในสมัยใหม่ และเทคโนโลยีในปัจจุบัน มีทางช่วยให้ได้แนวทางที่เหมาะสม ในการนำมาซ่อมแซมและบูรณะองค์พระเจดีย์ ความเชื่อมโยงกับการเกิดแผ่นดินไหว แม้ว่าโบราณสถานในพระนครศรีอยุธยาจะไม่ได้ตั้งอยู่ใกล้กับแนวรอยเลื่อน แต่ก็อาจจะมีโอกาสจากแผ่นดินไหวที่ระยะไกล และเกิดการขยายคลื่นของชั้นดินตะกอน ซึ่งคาดว่าจะมีลักษณะปัญหาคล้ายกับพื้นที่ในกรุงเทพมหานคร โดยเจดีย์สูง เช่น วัดใหญ่ชัยมงคล อาจได้รับผลกระทบจากลักษณะการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง โดยส่วนยอด เช่น ปล้องไฉน มักเป็นตำแหน่งที่อ่อนแอ และเกิดการหักลงได้ง่าย หากมีการเสริมความแข็งแรงไว้ เช่น การใช้แถบเหล็กคาดล้อมรอบองค์พระเจดีย์และปล้องไฉนไว้ จะช่วยป้องกันความเสียหายได้ ปัจจุบันยอดพระเจดีย์วัดใหญ่ชัยมงคล มีความลาดเอียงถึง สามจุดห้า องศา แต่เนื่องจากฐานรากมั่นคง แข็งแรง จึงไม่ถึงกับเสี่ยงต่อการถล่มลงง่ายๆ พระนครศรีอยุธยาอยู่ในบริเวณที่เป็นชั้นดินอ่อน และอยู่ในบริเวณที่เป็นแอ่งกระทะ อาจได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวเช่นกัน ซึ่งจะเพิ่มปัจจัยเสี่ยงทางด้านโครงสร้างให้แก่โบราณสถานมากขึ้น จึงควรทำการวิเคราะห์เพื่อหาแนวทางการป้องกันแผ่นดินไหวที่อาจเกิดขึ้นได้ภายในอนาคตข้างหน้า วัสดุก่อสร้าง เช่น อิฐ อาจมีการเสื่อมสลายผุพังไปตามกาลเวลา และมีความแข็งแรงน้อยกว่าคอนกรีตถึง สิบ เท่า เมื่อต้องอยู่ในสภาพแวดล้อม เช่น เจอลม เจอฝน เจอแสงแดด เป็นระยะเวลาหลายร้อยปี จึงทำให้เกิดการทรุดตัวขององค์เจดีย์ ซึ่งการเลือกใช้วัสดุที่นำมาซ่อมแซม จะต้องคำนึงถึงการประสานกันได้ระหว่างวัสดุซ่อมและอิฐเดิม จุดใดเป็นดินอ่อน ก็มีโอกาสที่เจดีย์จะโน้มเอียงไปในตำแหน่งนั้นๆได้ เราจะแบ่งเจดีย์ออกเป็นสองส่วน ในส่วนแรกคือโครงสร้างส่วนบน หมายถึงโครงสร้างที่อยู่เหนือฐานรากขึ้นไป เนื่องจากโครงสร้างมีน้ำหนักตัวที่มาก แล้ววัสดุที่ใช้มีการเสื่อมสลายไปตามกาลเวลา ทำให้การลงน้ำหนักขององค์พระเจดีย์นั้นมีโครงสร้างที่ลดลง โครงสร้างอาจเกิดการแตกร้าวและกระเทาะหลุดออกมาได้ จึงจะต้องหาแนวทางเสริมความมั่นคงแข็งแรงของโครงสร้าง โดยการจำลององค์พระเจดีย์หรือองค์พระปรางด้วยโครงสร้างแบบจำลองสามมิติในระบบคอมพิวเตอร์ จากนั้นทำการวิเคราะห์เพื่อระบุตำแหน่งที่มีความเค้นสูง และเสริมกำลังที่ตำแหน่งนั้นต่อไป ในส่วนที่สองคือโครงสร้างส่วนล่าง หมายถึงฐานรากของโครงสร้าง การก่อสร้างในอดีตมักใช้รูปแบบแบบฐานแผ่ ซึ่งเป็นการก่อสร้างที่วางรากฐานลงบนดินโดยตรง โดยไม่ได้ใช้เสาเข็มที่ตอกลงบนดิน การก่อสร้างฐานรากในชั้นดินอ่อนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ดินอาจเกิดการทรุดตัวได้ เนื่องจากการอ่อนกำลังของชั้นดินที่เกิดจากอุทกภัย ทำให้ฐานรากทรุด และทำให้องค์เจดีย์หรือองค์พระปรางเกิดการทรุดตัว แตกร้าว หรือเอียง จึงต้องดำเนินการเสริมความมั่นคงแข็งแรงของชั้นดิน หรือฐานรากที่เหมาะสม เช่น การใช้ดินผสมซีเมนต์ปั่น การอัดน้ำปูน การเสริมฐานรากด้วยเหล็ก จากการลงพื้นที่และการสำรวจบริเวณรอบๆวัด เราจะเห็นได้ว่ารอบองค์เจดีย์นั้นจะมีแนวคลองและบ่อน้ำโดยรอบ ทำให้ในชั้นดินนั้นมีการอุ้มน้ำเป็นจำนวนมาก และเป็นชั้นดินอ่อน รับน้ำหนักได้ไม่ค่อยดี ทำให้ดินมีลักษณะการยุบตัวลง ทำให้ในพื้นที่มีลักษณะสูงต่ำลงไปบ้าง ทำให้ตัวองค์เจดีย์นั้นมีน้ำหนักมาก ไม่มีฐานที่มั่นคง จึงเกิดการลาดเอียงมาในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง ประกอบกับพื้นที่โดยรอบที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย และเป็นบริเวณรอบวัดที่ประชาชนใช้สัญจรไปมา มีการทรุดตัวลงอย่างเห็นได้ชัดเจน เป็นระยะทางที่ยาวที่แก้ปัญหาแล้วก็เกิดขึ้นซ้ำเหมือนเดิม เนื่องจากบริเวณข้างถนนเป็นคลองโบราณโดยรอบ
สอง ให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ดูแล หมั่นตรวจสอบสภาพบริเวณโดยรอบว่ามีการทรุดตัวเพิ่มอีกหรือไม่ หมั่นตรวจเช็คและบันทึก เพื่อที่จะทำการแก้ไขปัญหาต่อไป แนวทางการแก้ไขปัญหา หนึ่ง การป้องกันจะต้องหยุดการทรุดตัวและทำให้อิฐแข็งแรงมากขึ้น โดยใช้ปูนเกลาซึ่งเป็นปูนอัดแรงดันเข้าไปอุดช่องว่างของเนื้ออิฐ ทำให้เกิดการผสานกัน และใช้ซีเมนต์ปั้นกับดิน เพื่อทำให้ชั้นดินที่อ่อนตัวแข็งแรง แต่การดำเนินงานต้องวิเคราะห์ก่อนว่าการทรุดตัวที่เกิดขึ้นขององค์พระเจดีย์ในแต่ละจุด เกิดจากอิฐเสื่อมสภาพหรือชั้นดิน เพื่อประหยัดการใช้งบประมาณในการบูรณะ
ต่อไปนะครับก็จะเป็นข้อเสนอแนะนะครับ เรื่องปัญหาดินทรุดเจดีย์วัดใหญ่ชัยมงคล จังหวัดพระนครศรีอยุธยากันนะครับ เราก็จะมีข้อเสนอแนะมาให้ด้วยกันสองข้อนะครับ อย่างข้อแรกนะครับก็คือการวิเคราะห์แบบจำลอง Finite Element นะครับ ก็คือควรมีการวิเคราะห์ปัญหาสำหรับคุณสมบัติของวัสดุที่มีพฤติกรรมแบบไร้เชิงเส้นนะครับ เนื่องจากผลการวิเคราะห์นะครับ แสดงให้เห็นถึง ลักษณะความเสียหายที่เกิดขึ้นสำหรับการบูรณะและการอนุรักษ์นะครับจำเป็นต้องหาแนวทางการเสริมกำลัง ซึ่ง ควรเหมาะสมกับงานอนุรักษ์โบราณสถานอย่างแท้จริงนะครับอ่าสองนะครับก็คือประเทศไทยนะครับ มีโบราณสถาน มากกว่า สามแห่งนะครับอ่าและเป็นสถานที่ อ่าสำคัญและทรงคุณค่านะครับ ซึ่งปัญหาด้านการอนุรักษ์โบราณสถานนะครับ คือ ก็คือการขาดข้อมูลที่จำเป็นต่อการวางแผนในการบูรณะครับ โดยงานใน โดยงานในเชิงการแก้ไขปัญหานี้ครับทำให้การศึกษาด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับ ในการเก็บข้อ ในการเก็บรวบรวมข้อมูลและ การวิเคราะห์ผลอย่างเป็นระบบ จึงควรมีการนำแนวทางการพัฒนานะครับ จากการศึกษานี้ ไปประยุกต์ใช้กับโครงสร้างโบราณสถานแห่งอื่นๆนะครับ อันเป็นการสนับสนุนและส่งเสริมให้โบราณสถานเหล่านั้นนะครับ เป็นมรดกโลกสืบไปนะครับ